ไปดู กำลังจะออกบิณฑบาตพระองค์นั้นเสียท่านพระ พระองค์นั้นเสียพระพระก็ไปกราบเรียนท่านท่านกำลังครองผ้าอยู่บิณฑบาต ว่าหลวงพ่อเนียมเสียไปแล้วว่างั้น ท่านก็ไม่ว่าอะไรนะ เพราะ อันนี้มันเป็นโรงยา โรงยาไปทางตะวันตกตะวันออก โรงยานี้สำหรับเดินจงกรม เวลาฝนตกก็เดินได้สบายสบาย อันนี้หลวงพ่อนี่ก็ท่านก็นอนอยู่บนอยู่โรงยาพระไปเยี่ยมก็ได้ง่ายเพราะมันเป็น มันสูงจากพื้นไปเพียงแค่นี้ พระไปเยี่ยมก็ง่ายแล้วทาง ทางซีกสมมติว่านี่อกไก่นะซีกทางนี้เป็น เป็นเป็นเป็นล้านซีกทางนี้เป็นทางจงกรม นี่พระจะไปเยี่ยมไปอะไรก็ได้สะดวกสบาย พอท่านครองผ้าแล้วท่านก็เดินมาตรงนั้นนะ แล้วพระองค์นั้นท่านก็นอน หัน หันที่จะหมุนหันที่จะไปทางตะวันทางทางตะวันออก ไปทางนั้นท่านก็ไปเดิน เดินไปแล้วไปยืน พระ พระส่วนมากที่อายุพรรษาแก่ๆก็ตามท่านเข้าไป องค์ พระเล็กพระน้อยธรรมดานี่ก็อยู่ข้างนอก เดินกันไปนั้นมันจะสามสี่องค์ ไปท่านท่านไปท่านดู ท่านท่านดู ท่านนิ่ง นะ สักเดียวท่านก็บอกออกมาละอภัสราก็หมายถึงชั้นที่หกพรหมโลกชั้นที่หก ไม่เสียทีละท่านว่างั้นนะ ทีแรกท่านก็บอกว่าเออท่านนี้ก็ยังดีไม่ไม่เสียทีท่านว่างั้นนะ แต่พอพูดถึงเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาขึ้นไปแล้วถ้าหลวงพ่อเนียมยังมีชีวิตอยู่ท่านจะก้าวขึ้นสูงกว่านี้นะ นี่น่าเสียดายท่านว่าคือชีวิตมันมาตัดรอนซะก่อน นะว่าท่านยังมีชีวิตอยู่นานกว่านั้น เพราะ ท่านท่านจะได้ก้าวขึ้นกว่านั้นเพราะจิตทางท่านทางสมาธิท่านเก่งมากนะ พูดสมาธินี่ไหลเลยจ้ะ คุ้นกันกับเรา หลวงพ่อเนียมเนี่ยคุ้นกันมากอยู่กับเราเคยไปอยู่ในป่าด้วยกัน ไปเที่ยวป่าด้วยกัน ทางแต่แต่ว่าเที่ยวไปด้วยกันเฉยไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ หากไปไปเฉยมันไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่แท้ๆจริงๆไม่อยู่ถ้าคนพังอยู่นู่น เนี่ยพูดถึงเรื่องท่านอาจารย์มั่นที่ท่าน ที่ท่าน กำหนดท่านพูดอะไรอะไรนี่สำคัญอยู่มากนะ ท่านเชี่ยวชาญจริงๆเรื่องอะไรเจโตปริญญาหรือว่า ปรยิตวิชา ความรู้จิต อะไรอะไรเนี่ย คิดดูอย่างอย่างตายนี่จะไปเกิดที่ไหนเหมือนกัน นี่ครับท่านยืนอยู่ นิ่งชั่วครู่เดียวเท่านั้นก็ได้ความแล้ว เป็นอย่างนั้น เรื่องอื่นที่เป็นเครื่องยืนยันมันมากต่อมากเราก็ไม่ไม่ คือไม่จำเป็นจะต้องไปหาอะไรมาเป็นข้อเปรียบเทียบอีกแล้วคุณว่า คือที่ท่านพูดอะไรๆสิ่งที่เราเห็นเป็นสักขีพยานประจักษ์ยอมรับเลยมันมากต่อมากแล้ว ท่านยังยกตัวอย่างเช่นว่า เพ่งทำไมอยู่นั่นนะฟังสิ สติปัญญามีทำทำไมไม่ใช้นะ มันจะเป็นมรรคได้ยังไงมรรคค่าคือคือคือมรรคค่าปฏิปทาก็คือมีสมาธิปัญญาเป็นต้นนั่นเองนะ ทำไมไม่ใช้นะ ทำเหมือนฤาษีเพ่งอยู่นี่ท่านว่า นี่ กำหนดจิตไปดูแล้วว่านั่นเห็นไหม เป็นยังไงท่านมหานี่เมื่อเช้านี่ก็ไม่ฉันอาหารบอกเห็นบอกหมู่เพื่อนว่าว่าไม่ฉันอาหารว่าโรคกำเริ่มกำเริบแล้วโรคไข้ก็เริ่มกำเริบแล้วเริ่มกำเริบแล้วว่างั้น พอฉันอาหารมาเนี่ยกำหนดไปดูสิเป็นยังไง คำว่าเป็นยังไงคือหมายความว่าภายในจิตนี้ปฏิบัติต่อ กันยังไงบ้างที่เกี่ยวกับเรื่องเรื่องธรรมก็หมายว่างั้น พอกำหนดไปที่ไหนเห็นจ่อก็อยู่นี่เห็นว่า เหมือนแบบฤาษีแบบไม่ใช่สติปัญญา ทำไมถึงทำอย่างนั้นล่ะนี่ ท่านท่านถามเราเมื่อไรว่าท่านทำอย่างนั้นใช่ไหม ท่านไม่ได้ถามเลยทำไมจึงต้องทำอย่างนั้นล่ะนะ ก็แสดงว่าชัดจะพอแล้วเหมือนอย่างเรามองเห็นกันเป็นซื่อหน้าใช่ไหมล่ะทำไมจะต้องทำอย่างนั้นล่ะนี่พูดง่ายๆว่างั้นมันชัดขนาดนั้น ท่านจึงไม่จำเป็นที่ต้องมาถามเรา มีแต่ท่านดูเอาอย่างนั้นเลยนี่พูดถึงเรื่องความ เฉลียวฉลาด ทางด้านจิตปรปรจิตวิชาท่านคล่องตัว อย่างนี้ละอย่างนี้ละจิตฟังเอาสิ นี่จอมปราชญ์เป็นผู้เป็นผู้รู้จอมปราชญ์เป็นผู้นำมาสอนโลกคือศาสดา แต่ละองค์ละองค์เราลงมาก็พระอรหันต์ท่าน พระอรหันต์กับพระพุทธเจ้านี่ความรู้ในทางด้านจิตความรู้เรื่องของจิตเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่ากัน เพราะท่านเหล่านี้ปฏิบัติต่อจิตมาตั้ง ตั้งแต่ภาคภาวนาเรื่อยมา จนกระทั่งถึงขั้นจิตบริสุทธิ์นะ คือเมื่อเวลาบริสุทธิ์แล้วไม่ว่าพระพุทธเจ้าไม่ว่าพระสาวกองค์ใดๆ เหมือนกันหมดคือเสมอกันไม่มีคำว่าว่ายิ่งไม่มีคำว่าหย่อนกว่ากัน ความบริสุทธิ์นี้เสมอกันหมด นี่นี่แหละที่พระอรหันต์กับพระพุทธเจ้า เป็น เรียกว่า เป็น จอมปราชญ์ อันนี้นะหมายถึงความบริสุทธิ์เลิศเสมอกัน ท่านเหล่านี้เป็นผู้ที่ยืนยันเรื่องจิตได้ เรื่องตั้งแต่ตั้งแต่ขั้น ที่ที่แนบใจไปก็ก็ก็ยอมรับเหมือนกันแต่ไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ที่สิ้นแล้วล่ะเป็นผู้ที่รู้ร้อยเปอร์เซ็นต์รู้มาตั้งแต่ขั้นของจิตหยาบๆที่มีอะไรเคลือบอยู่เหมือนกับยาเคลือบน้ำตาล กิเลสมันเหมือนกับน้ำตาล มันหลอกลวงต้มตุ๋นคนให้คนเชื่อให้สัตว์โลกเชื่ออย่างไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบกันเลยล่ะ ยอม จูงจมูกสมมติว่าจมูกนี่ขาดนะฟังไงดี สมมติว่ากิเลส มันจูงจมูกพวกเราน่ะ มันสนตะพายแล้วมันจูงจมูกนี้จนกระทั่งมันดึงไปจนจมูกขาด ขาดแล้วไอ้ไอ้พวกเรานี่ยังจะบอกให้เอาหูข้างนี้ว่ะ <laughs> ให้สนตะพายหูนี่ยังอีกสองหูอยู่ว่ะ คือคือมันพอใจมันพอใจให้สนตะพาย คือมันเคลิ้มไปตามนั่นแหละเพลงกล่อมของมัน ขนาดนั้นแหละ ไม่รู้ นี่ที่นี่พระพุทธพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านปฏิบัติต่อนี่มาทั้งทั้งที่ยังท่านยังละไม่ได้ท่านก็ปฏิบัติต่อกันมาเวลานั้นมันเป็นอย่างนั้นอ่ะยกตัวอย่างเช่นเวลานั้นมันเป็นอย่างนั้นมันกล่อมจิตของเราได้ขนาดนั้นอ่าที่นี้เราขยับทำของเราไป ขยับทำของเราขึ้นไปขึ้นไป เมื่อทำใกล้เคียงกันแล้วก็ ก็ มักจะรู้เหตุรู้ผลของกันและกันระหว่างกิเลสซึ่งไม่เคยรู้กันเลยก็ก็เริ่มรู้ ทีนี้พอ ทำมีกำลังสูงขึ้นสูงขึ้นนี้จะมองเห็นชัดเข้าชัดเข้า ขั้นของสติขั้นของปัญญา ชัดเข้าชัดเข้าทีนี้มีปฏิกิริยากันนะทีนี้ เห็นโทษของมันเห็นโทษของกิเลสเรื่อยเรื่อยและคุณค่าของธรรมก็เห็นประจักษ์ในขณะเดียวกันอันนั้นคือโทษอันนี้คือคุณมามอง ถ้าจะออกร้านนี้ อันอันนี้โทษอันนี้คุณใครจะเอาอะไรนี่ มันก็ต้องชี้ปั๊บว่าอันนี้คุณเอานี้เนี่ยโทษก็เห็นอย่างถึงใจรู้ ท่านก็พยายามแก้ของท่าน จนกระทั่งผ่านไปแล้ว เมื่อผ่านออกก็เรียกว่าโทษทั้งหมดไม่มีอะไรเหลือเลยเหลือแต่มหาคุณ ล้วนๆเต็มหัวใจ นั่นท่านเรียกบริสุทธิ์นะ ถ้าจิตของมันตายแล้วมันสูญไปเอาอะไรมาบริสุทธิ์ฟังสิ ท่านชำระชำระไปไม่ใช่ชำระเพื่อสูญ เอาหรือถ้ามันมันสูญได้ให้มันสูญไป ถ้าไม่มี สงวนอะไรเลย ถ้าสงวนจิตก็เท่าเข้ากับสงวนกิเลสเท่ากับสงวนอวิชชาเท่ากับสงวนภพชาตินะ ถ้าไม่สงวนเอาอะไรจะพังให้พังหมดแม้แต่จิตนี้มันจะพังไปด้วยกันให้พัง เวลาชำระเข้าไปจริงๆแล้วจิตจิตไม่ได้พัง มีแต่กิเลสซึ่งเป็นของจอมปลอมมันพัง กิเลสจิตที่ที่ไม่ได้พังและกิเลสออกหมดเรียบร้อยแล้วนั่นจึงเรียกเป็นจิตที่บริสุทธิ์ ยืนยันกันที่บริสุทธิ์ไม่ได้ยืนยันกันที่ว่าศูนย์ พระพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันต์ก็ดีมีกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านล้านล้านก็ตามท่านปฏิบัติต่ออย่างนี้มาแล้วท่านเอาอันนี้แล้วมาสอนโลก พอเกิดแล้ว ตายแล้วไปไปเกิดที่นั่นที่นี่นั่นเรื่องดีเรื่องชั่วก็วิเป็นวิบากกรรม ทั้งสัตว์ทั้งบุคคลล่ะทำได้ทั้งดีทั้งชั่ว เวลาทำเราลงไปแล้วการกระทำนั่นที่ ไม่ไม่เป็นอคติ หรือไม่ลำเอียง เราจำได้ไม่ได้ไม่สำคัญสิ่งที่ทำแล้วต้องทำแล้วนั่นแหละเป็นผลดีผลชั่วหนุนจิตให้ให้ขึ้นให้ลงให้สูงสูงต่ำต่ำให้สุขให้ทุกข์เจือปนกันไปเพราะดีเราก็ทำชั่วเราก็ทำไม่ใช่เราจะทำแต่ดีอย่างเดียว แม้แต่องค์ศาสดาของเราเวลาเป็นศาสดาแล้วท่านก็ยังแสดงให้เห็นเรื่องวิบากกรรมของท่าน ที่ยกตัวอย่างเช่น เวลาท่านเสด็จไปเมืองกุสินาราท่านจะไปปรินิพพานที่เมืองกุสินารานะ ท่านในพระอนุนไปตักน้ำมาน้ำขุ่นเป็นตมเป็นโคลนเพราะอะไร เพราะแต่ก่อนเราเคยเป็นนายโคต่าง นำวัวลงไปกินน้ำที่นี่วัวตั้งเท่าไหร่มากมายแต่ว่าวัวเลยไปลงไป น้ำมันจนเป็นตมเป็นโคลนหมดแม้แต่วัวเองจะกินก็ลำบากมากนั่นแหละผลกรรมนั่นมาตามเราวาระสุดท้ายแต่นั้นก็อย่างนั้นแหละ ความเป็นศาสดาเป็นแต่ความเรื่องกรรมพระองค์ก็ไม่ปฏิเสธว่าพระองค์ไม่มีพระองค์ยอมรับว่ามีนั่นก็อย่างนั้นแหละพิจารณาสิ กรรมมันเป็นอย่างนั้น เมื่อมันตามจิตไม่ทันมันก็ตามขันธ์ตามมันนี่ ถ้าเราจิตของท่านเมื่อสิ้นจากสิ้นจากกิเลสแล้วไม่มีอะไรตามละไม่มีอะไรตามทันเลยตามไม่ได้ว่างั้นสุดวิสัย คือสุดเอื้อมอันนั้นมันเป็นวิมุตติแล้วส่วน พวกบาปพวกกรรมทั้งหลายมันมันเป็นสมมุติมัน มันสมมุติกับวิมุตติมันคนละโลกถ้าหากพูดเราเป็นโลกมันมันเข้ากันไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นจึงไม่สามารถที่จะติดตามจิตท่านได้ก็ติดตามขันธ์ ให้ท่านลำบากลำบน ให้พระนนท์ต่างน้ำมาเสวยหรือมาดื่มน้ำขุ่นเป็นตุ่มเป็นโคลนหมดเอาไปไปใหม่เอานนท์ไปใหม่ แล้วสั่งให้พระนนท์ไปตักน้ำมาเขาที่ใสแจ๋วเลยเพราะอะไรนั่นแหละพระองค์จึงได้ชี้แจงให้ทราบเพราะกรรมเท่านั้นเอง นี่แหละจิตของเรามันไม่ได้สูญหนา เรื่องที่ตัวไหนก็ตามมันบอกแบบเดียวกันหมด เพราะมันปลอมเพราะมันปลอมเหมือนกันหมด ว่าตายแล้วสูญเนี่ย เป็นธรรมที่กล่อมเป็นเพลงที่กล่อมได้ดีที่สุดเลยให้สัตว์ทั้งหลายจมเคลิ้มหลับไปตามมัน ไม่มีหิริโอตตัปปะ สะดุ้งกลัวต่อบาปต่อกรรมอะไรเลยคนเราลงว่าตายแล้วสูญมันหมดหวัง เมื่อเราขาดใจไปแล้วนี่เราจะเอาอะไรเป็นเครื่องสืบต่อไม่มีเพราะตายแล้วก็สูญเราอยากทำอะไรก็ทำสิความอยากทำมีแต่เรื่องของชั่วทั้งนั้นของของชั่วนั่นแหละเปิดทางแล้วพี่พอมันตกทางนี้บอกว่าอย่าไปหวังเลยแล้วอย่าไปหวังตายแล้วมันสูญแล้วไม่มีอะไรหวังแล้วอยากทำอะไรมันก็ต้องทำนี่ทางนั้นเปิดทางแล้วก็ลงตูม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 ไม่มีกลิ้งเลย นั่นแหละพวกเราหลงเพลงมา หรือว่าจะตายแล้วสูญแล้วสูญแล้วพวกเรามาตายก็มาเกิดมาตายเต็มอยู่นี่ เอาอะไรมาเกิดถ้ามันสูญแล้วเอาอะไรมาเกิดที่นาสิ มันก็เอาจากของมีอยู่ที่มาเกิดธาตุดินสี่ดินน้ำลมไฟก็มีอยู่บุญมีอยู่บาปมีอยู่นั่น จิตมีอยู่นั่นเอาสิ่งเหล่านี้มาประกอบกันเข้าคนจึงได้มีความสุขคนจึงได้มีความทุกข์ เพราะมันมีวิบากบุญมีบาปมี เพราะจิตเป็นเป็นผู้รับเคราะห์รับกรรมนะเพราะจิตเพราะจิตไม่สูญนะ มันก็เป็นอย่างนั้นนะสัตว์โลกทั้งหลายเป็นมาอย่างนี้นั้นไม่ได้เป็นมาด้วยศูนย์นี่ อะไรมาศูนย์มันกิเลสมันหลอกพระพุทธเจ้าองค์ไหนมาตรัสรู้ตรัสรู้บอกเรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องความเกิดแก่เจ็บตายจนกระทั่งถึงความไม่เกิด ความไม่เกิดของธรรมกับความไม่เกิดกับความสูญของกิเลสมันต่างกัน ความไม่เกิดไม่เกิดของธรรมคือว่าสิ้นกิเลสแล้วไม่มีอะไรเป็นเชื้อที่จะพาให้เกิดไปต้องเสวยทุกข์อย่างนั้นอย่างนี้อีก เหมือนแต่ก่อนไม่มีแล้วนะความหมายท่านว่านะ ท่านจึงสอนให้ทำความดี การทำความดีหนึ่งเพื่อเป็นการชำระกิเลสภายในนั้น แล้วการชำระกิเลสมันก็เกี่ยวโยงไปอีกว่าสองก็ก็ก็เกี่ยวโยงกันไปว่าเพื่อตัดภพตัดชาติให้ย่นเข้ามาย่นเข้ามาย่นเข้ามาคนมีความดีเท่านั้นที่จะย่นวัฏฏะวนมากให้เป็นน้อยให้เป็นน้อยจนกระทั่งน้อยให้เป็นจนกระทั่งหมดไปได้เพราะนั่นความดี ไม่มีปรากฏเลยว่าใครสร้างความชั่วได้มากคนนั้นเป็นเศรษฐี เศรษฐีอะไรเศรษฐีที่ว่าบรมสุขไม่เคยมีมีแต่มหันตทุกข์ทั้งนั้น เอาละพอ พอ